สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็มา ดูนะครับ อ่าอยู่บนโป๊ะนะครับ นี่ก็เป็นของอ่า ชลประทานนะครับอ่าลงเองเลยครับงานนี้ รถดูใหม่มากครับอ่าน่าจะทำสีมาใหม่นะครับอืม ก็เขียนว่า SUMITOMO นะครับอ่าเป็นรุ่นอะไรผมอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่าคันนี้ อ่าตัวทรง body ก็เหมือนอ่า HYUDAI นะครับ HYUDAI ตัวใหม่นะครับอ่า HYUDAI โรแบกโรบอทนะครับ อ่าถ้าใครรู้ก็ช่วยอ่าคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอ่าผมไม่ทราบจริงๆครับอันนี้ ข้อมูลอ่า แล้วก็ยังไม่ค่อยดูนะครับอ่า SUMITOMO รุ่นนี้ครับ แต่ว่านี้ก็เขียน มาใหม่ครับอ่า ทำสีมาใหม่เลยเหมือนอ่ะแกะกล่องเลยนะครับอ่าสีเหลือง อันนี้ก็บูมก็น่าจะยาวประมาณหกเมตรนะครับ นี่ก็กวาดมาด้านข้างก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวก็ต้องมีอ่าแมคโครนะครับมาตักอีกทีไม่ก็ แกตักเลยนะครับมีดัมมาอันนี้ก็ดัมก็ยังไม่มานะครับ โอ้ยังอีกเยอะนะครับ อืมดูนะครับเนื้อที่นู้นกว้างอีกครับโอ้โหพอได้ตักเลยครับตรงนี้ นู้อีกนะครับอ่ะประมาณถ้านับก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรได้ครับความยาว แล้วก็ความกว้างนี่ก็ที่อ่า อืม ที่ว่าจะพืชอยู่นี่ก็โอ้โห ประมาณห้าสิบหรือไม่ก็ร้อยเมตรนะครับอ่ายาวไปฝั่งนู้นอีกครับ อืม ต้นนี้มันตายยากนะครับอืม เราเรียกว่าผักกระเฉดหรือเปล่าเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็มาดูตัวรถดีกว่านะครับอ่ะไฮไลท์ครับ มันก็อยู่บนโป๊ะครับโป๊ะก็อ่า เป็นโป๊ะสไตล์ รุ่นเก่านะครับ ของนอกกับอ่าของใหม่ครับ ของนอกที่ผมดูก็ในช่องของอ่ามิสเตอร์เซ็ก พี สามนะครับอ่าโปะก็จะจะสไตล์ล็อกนะครับอ่าเอาโซ่ค้ำไว้ แล้วก็เดินไปก็ ไม่ได้นะครับแกล็อกสนิทเลย ไม่มีเสาค้ำแบบนี้นะครับอ่าไว้ล็อกอ่าตัวโป๊ะนะครับแกจะเป็น พิวๆเลยครับเวลาตักรถรถก็จะโยกไปมานะครับ อืมอืม อ๋อดูโหลดเลยครับ อืมหนักเหมือนกันนะครับตรงนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับอ่ากดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืม อืมเสียงก็ดีอยู่นะครับนิ่มอยู่ อืมค่อยๆทำค่อยๆไปครับ อืมโอ้โห นี่ก็จอดมานานเหมือนกันครับ โอ้ รถออกมา อืม บางทีก็ทำเองครับออกแบบเอง นะครับเสายกครับ ตัวยกเสานี่ก็จะเชื่อมต่อกับตัวเดินนะครับสายตัวเดิน ก็จะใช้อาร์มนะครับอ่า ดึงโป๊ะไปข้างหน้านะ โอ้ โหลดมากเลยรถครับ แต่ว่าทำงานได้ครับ อืม อ่านะ ดึงมาข้างหน้านิดนึง อ๋อ อ่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับอ่าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับอ่าเป็นความรู้นะครับ รถจอดนานนะครับอ่าเพิ่งออกมาทำงานนะครับ มันก็จะดึงลงนะครับ ค้ำไว้นะกลัวโป๊ะขึ้นย้ายนะครับในการในเวลาตักนะครับ ผมจะลองไปอยู่ข้างหน้านะฝั่งมุมฝั่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นวันที่ สามแล้วนะครับอันนี้ ที่ผมเห็น ทำงานอยู่ วันแรกก็เป็น วัน วันศุกร์หรือเปล่าที่แกเอารถอ่ามาลงครับอ่าวันศุกร์แล้วครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ ไอ้ วันนี้วัน จันทร์มาวันจันทร์วันนี้ อ่าเสาร์ อาทิตย์จันทร์อ่าสามวันเลยครับทำงาน วันศุกร์ก็ตอนเย็นๆนะครับอ่าเดี๋ยวมาลงมา ปูนนี่ก็น่าจะซื้อมาจาก แท้ศูนย์หรือเปล่านะครับ ดูดูแล้วทรงแล้วก็น่าจะ แท้ศูนย์หรือเปล่า หรือไม่ก็สั่งทำครับ แต่ว่าทำโอ้งานดีครับงานเยี่ยมงานสวยมากเลยทำ ถ้าทำครับ ก็เป็นฝีมือของแต่ละคนครับในการทำงานครับ ทำยังไงให้เร็วจะทำยังไงอ่ะ บางคนก็มีวิธีของแต่ละคนครับอ่าคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับความคิด รถนี่ก็ตัดกินแมลงครับ จาก ในปากกระเจก งามสุดครับโยกเหมือนกันครับ ขนาดค้ำเสาแล้ว ใช้วิธีลากในน้ำครับสวิงครับ อืมมันก็ใกล้ ยี่สิบสองแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวก็น่าจะหยุดได้นะครับ กินข้าวนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับอ่าใครอ่าถ้าใครที่รู้ว่ารถเป็นรุ่นอะไรนะครับ คันนี้ เดี๋ยว SUMITOMO รุ่นไหนนะครับ หรือว่าไม่ใช่นะครับอ่าช่วยบอก เป็นรายละเอียดหน่อยนะครับ มาอยากรู้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โหลดมากเลยนะครับ เวลาอาร์มนะครับ โอ้ อาร์มเข้านะครับมีปัญหานะครับโหลดมากเลย ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับอ่ามันตื้นเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะน่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ผมไม่ไปเลยนะครับ โอ้โห อืม ไม่ไหวนะครับ อืม ดับเลยนะครับ โอ้ไม่ไหวนะครับ โบะมันก็หนักเหมือนกันนะเวลาลากในน้ำครับ แมคโครก็สองร้อย สิบนะครับเห็นทำอยู่นะจริงหรือเปล่าทราบของกรมชลประทานนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นรุ่นพิเศษตลอดเลยนะครับ เกือบยี่สิบเอ็ดตันนะครับอ่า ลากมา อือฮึ โอ้ โอเคครับยังไม่หยุด อ่าโอเคครับผมก็จะขอจบ การถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าขากลับเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวก็น่าจะลองแวะมาอีกทีนึงครับ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ